สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงสำหรับคุณหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดมาข้างล่างเลยนะครับก็มาดูความรักของชาวราศีเมษดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันในเดือนเมษายนแล้วก็ Happy Birthday ชาวราศีเมษทุกท่านด้วยขอให้มีความสุขคนรักเก่ากลับคืนมาหรือขอให้คนรักที่คุณมีปัญหากันเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า10เหรียญเข้ามาหรือ Ten of Pentacles ไพ่10เหรียญใบนี้คือภาพของความรักของผู้ชายผู้หญิงเด็กๆการเป็นครอบครัวการอยู่บ้านหลังเดียวกันมีสัตว์เลี้ยงและมีเหรียญอยู่เห็นไหมครับคือความมั่นคงเรื่องความรู้สึกความมั่นคงเรื่องของความเข้าใจคุณค่าแห่งความรักเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคุณสองคนเคยมีความสุขเคยมีความเข้าใจกันเนี่ยวันแรกที่เรารักกันนะครับผมหรือปีแรกๆช่วงแรกๆที่เราคบหากันเนี่ยคุณอาจจะมีการแต่งงานคุณอาจจะมีการสร้างครอบครัวกับเขาคุณอาจจะมีบ้านอยู่ด้วยกันคุณอาจจะเคยอยู่ด้วยกันจับมือเคียงข้างกันเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงที่มีการวางแผนสร้างครอบครัวกันอย่างแน่นอนนะครับและไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันคือไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญเข้ามาทุกอย่างที่ทำลงไปเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ นะครับผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งทับหีบสมบัติอยู่นั่งทับเหรียญนุยาอยู่เนี่ยเขาไม่ยอมจะสูญเสียคนคนนี้ไปหรอกเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญกับไพ่สี่เหรียญใบนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือความรักของชาวราศีเมษท่านว่าความรักของคุณเนี่ยมันคือสิ่งที่มันคือความรักจริงๆมันคือความสุขความเข้าใจจริงๆแต่ไพ่สี่เหรียญใบนี้ว่าเขาไม่ยอมเสียคนที่มีค่าของเขาไปหรอกเขาไม่ยอมเสียความรักของเขาไปหรอกเขาไม่ยอมเสียคนที่รักเขามากที่สุดไปหรอก เพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าความรักความรู้สึกที่คุณเป็นตอนนี้เลยแหละคุณลองถามตัวเองนะกันว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าถ้าคุณยังร้องไห้อยู่ยังเจ็บปวดยังเสียใจยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่นั่นแหละมันคือความรักเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญคือความรักที่มันเป็นความเข้าใจกันมาก่อนความสุข เราเคยมีความเข้าใจกันเราเคยอยู่ด้วยกันเขาเคยรักในสิ่งที่คุณเป็นเขาเคยชอบในสิ่งที่คุณทำ และไพ่10เหรียญใบนี้คือการที่คุณเอามือจับกันแล้วก็มีบ้านเห็นไหมครับคุณเคยดูแลเขาคุณเคยช่วยเหลือเคยทำทุกอย่างเพื่อเขา ห่วงใยเขาไม่ว่าจะเป็นว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะอยู่ยังไงมีเงินหรือเปล่าเป็นห่วงเป็นใยเขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสี่เหรียญ นะครับ Four of Pentacles ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคนรักของคุณเนี่ยที่มีปัญหากันหรือไม่เข้าใจกันไปหรือหยุดคุยกันไปเนี่ยหรือเขาอาจจะมีการนอกใจคุณไปเป็นไพ่6ดาบเข้ามาหรือทำอะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจทำร้ายคุณหนักมากเลย ไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับเป็นภาพของแม่มด3คนที่นั่งขี่ไม้กวาด3คนน่ะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ตกจากไม้กวาดแน่นอนเพราะซ้อน3เนี่ยมันคือมันผิดกฎหมายด้วยแล้วก็เจ็บด้วยเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้ความรักความรู้สึกที่ชาวราศีเมษท่านอันนี้เข้าเรื่องก่อนมันคือความเจ็บปวดที่เราถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายถูกใครสักคนเดินจากเราไปพร้อมกับอีกคนหนึ่งแล้วเราเนี่ยเป็นเหมือนกับส่วนเกินของเขาเลยเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเราทำเขารักเขามากห่วงใยเขาดูแลเขาทำทุกอย่างเพื่อเขา คบกับเขามาตั้งนานแสนนานน่ะคบกับเขามาตั้งนานหลายปีเดี๋ยวคบกันมาเป็นความสุขความเข้าใจกันมาก่อนแต่อยู่ๆไพ่ขึ้นมา6ดาบกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขาซะอย่างนั้นน่ะกลายเป็นส่วนเกินของเขาที่เขาไม่ต้องการซะอย่างนั้นน่ะกลายเป็นคนที่เหมือนกับส่วนเกินที่ทำอะไรไปแล้วเหมือนกับมันเป็นความปกติความเคยชินความชินชาความรู้สึกที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าทำไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรทำไปแล้วเหมือนกับเขาก็ทำร้ายเราอะเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บไพ่สี่เหรียญเข้ามานะครับไพ่สี่เหรียญใบนี้คือภาพของผู้ชายคนนึงที่เขานั่งทับหีบสมบัตินั่งทับสิ่งที่มีค่าของเขาอยู่ไม่อยากจะเสียสิ่งนี้ไป เพราะฉะนั้นพอคุณหายไปหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกแล้วว่าเขาอยากจะกลับมาคุยคุณนะเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการติดต่อหรือแค่อยากจะมีคุณไว้เนี่ยให้รู้ว่ามีคุณไว้เป็นความมั่นคง เป็นความสุขในชีวิตของเขาเป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็อยากจะรักษาตรงนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกคนรักของคุณเนี่ยเขาจะทำความรู้สึกที่เหมือนกับพยายามอยากจะกักคุณไว้อยู่ยังมีการพูดคุยยังมีการที่เหมือนกับไม่อยากจะเสียคุณไปแต่สี่เหรียญใบนี้บอกว่าเขาก็ไม่ยอมสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งเลยอะ เขาก็ไม่ยอมสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งเลยแม้แต่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะไม่ยอมปล่อยคนอื่นไม่ยอมปล่อยไม่ยอมแก้ปัญหาแต่ก็ไม่ยอมจะเดินจากเราไปไม่ยอมจะเหมือนกับเสียเราไปเช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยเข้ามาหรือ Page of Cups ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษทำให้คุณเหมือนกับคนคนนึงที่เหมือนกับโยนผ้าคลุมออกแล้วพร้อมจะเดินออกมาบนเส้นทางของคุณกลับมาวาดรูปกลับมาสร้างศิลปะกลับมาวาดรูปในสิ่งที่เราชอบกลับมาเหมือนกับการวาดรูปคือการที่เหมือนกับทำให้ใช้สมองของเราความคิดของเราเนี่ยความรู้สึกของเราที่อยากมีความสุขความคิดที่สร้างสรรค์นั่นเองเพราะฉะนั้น Page of Cups เด็กถือถ้วยคือเหมือนกับพอคุณรู้ว่ามันเจ็บอะเรารักใครสักคนหนึ่งมากๆนะ10เหรียญ6ดาบรักเขาสุดหัวใจรักเขามากพยายามเข้าใจว่าทุกอย่างที่เขาทำลงไปเนี่ยเราอาจจะทำร้ายเขาเราอาจจะไม่ได้ดีพอสำหรับเขาอะแต่พอเราพยายามเข้าใจเราก็แบบเปลี่ยนตัวเองแล้วเด็กถือถ้วยพยายามทำสิ่งดีๆเพื่อเขาแล้วกี่ครั้งแล้วที่เราเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งแล้วที่เหมือนกับพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นพยายามเปลี่ยนแปลงแก้ปัญหาเพื่อเขาสุดท้ายทำทุกอย่างไปเปลี่ยนตัวเองไปเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนตัวเองเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่เหมือนเก่าสุดท้ายเราทำทุกวิถีทางพยายามทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เห็นค่าการเดินจากไปของเราก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไพ่6ดาบเข้ามา พอเราตัดสินใจที่เดินจากไปปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญแล้วก็ไพ่สินถือไม้เท้า เขากลับกลายเป็นเหมือนกับคนที่อยากตามหาคุณอยากจะมีคุณอยากจะเห็นคุณค่ากลับมารักษาคุณเอาไว้เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีเมษที่มีปัญหาที่เลิกกันไปหรือจากกันไปเนี่ยเขาต้องการคุณกลับคืนมาเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่รักเขามากที่สุดแต่เห็นไหมครับอัศวินถือไม้เท้าเข้ามาถ้าคนนี้เขาไม่เจอปัญหาถ้าคนนี้เขาไปแล้วเขาไม่ทำปัญหาหรือไม่ทำร้ายอะไรเนี่ยตอนนี้เขาทำเขาอาจจะไม่ได้คิด ตอนนี้เขาขี่ไม้กวาดเดินจากคุณไปหรือสร้างปัญหากับคุณไปเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดว่าปัญหาจะเกิดขึ้นเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าคุณยอมเขาเขาอาจจะคิดคุณรักเขามากเหมือนกับไพ่ Empress เข้ามา เหมือนผู้หญิงคนนึงที่ท้องเห็นไหมครับเหมือนผู้หญิงคนนึงที่ฝากชีวิตไว้กับเขาเหมือนผู้หญิงคนนึงที่ฝากหัวใจฝากชีวิตฝากทุกอย่างไว้ให้เขาดูแล วางแผนที่สร้างครอบครัวหรือมีลูกกับเขาหรือผู้หญิงที่เหมือนกับ Empress แม่รักลูกดูแลห่วงใยเขาเสื้อผ้าหน้าผม ห่วงใยเขามากกว่าห่วงใยตัวเองด้วยซ้ำรักเขามากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำดูแลเขาทุกอย่างแคร์เขาทุกอย่างเพราะฉะนั้น The Empress ใบนี้คือเหมือนกับความรักที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นให้เขาอะ คุณแทบจะยอมเขาทุกอย่าง รักเขาสุดหัวใจวางแผนสร้างครอบครัวห่วงใยเขามากกว่าห่วงตัวเองด้วยซ้ำแต่พอเขาทำไปเนี่ยเขาคิดว่าเรายอมเขาทุกอย่าง นะครับกลายเป็นอัศวินถือไม้เท้าอะพอเขาทำแบบนั้นกับเราปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเขาทำไปโดยไม่คิดว่าเราจะเจ็บนะเราจะเสียใจนะ เราจะเหมือนกับรู้สึกเจ็บแค่ไหนถ้าเกิดเขาทำปัญหาหรือทำร้ายเราอะเพียงเพราะเราเหมือนกับยอมเขาอย่างนั้นหรอเพียงเพราะเราดีกับเขาเพียงเพราะเราเขามากอย่างนั้นหรอ เพราะฉะนั้น Empress ใบนี้บอกชาวราศีเมษถ้าว่าคุณก็อยากจะบอกคนที่คุณรักหรือถ้าเกิดใครมาดูชาวราศีเมษอยู่เนี่ย คน รักของชาวราศีเมษเนี่ยผมอยากจะบอกคุณรู้เลยว่าที่เขารักเนี่ยที่เขายอมคุณเนี่ยก็เพราะเขารักคุณมาก ไม่ใช่ว่าให้ยอมให้คุณเนี่ยทำอะไรกับเขาก็ได้ทำให้เขาเจ็บทำให้คุณเสียใจจะทำร้ายเขาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้บอกคนรักของชาวราศีเมษเขาอาจจะเหมือนกับทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดถึงปัญหาทำอะไรไปโดยไม่คิดว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะเจ็บจะเสียใจจะร้องไห้จะทนไม่ไหวอ่ะจะเดินจากเขาไปจะเลือกที่จะเหมือนกับยอมอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นพอคุณตัดสินใจที่จะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Moon นะครับนี่คือการทำนายชะตาเรื่องของอนาคตหรือการแนะนำพอเป็นไพ่ของไพ่ The Moon เข้ามาพอชาวราศีเมษตัดสินใจที่จะเดินจากใครสักคนหนึ่งไปเพราะทนรอยน้ำตาไม่ไหวอ่ะเพราะทนความเจ็บปวดในบ่อน้ำตานี้ไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้น The Moon คือความเจ็บความเสียใจที่มันอยู่ในหัวใจของเราในลึกๆของหัวใจเราอ่ะ ปัญหาตรงนี้คุณค่อนข้างจะคิดแล้วว่าเรายอมเจ็บนะเรายอมเสียใจถ้าปัญหาตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเรากลับมาคุยกันกลับมาแก้ไขกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่เขากลับการที่เหมือนกับพอเรามีปัญหากันเขากลับเดินจากไป เขากลับเหมือนกับทำอย่างอื่นกลับไปหาคนอื่นทดแทนกลับเดินจากเราไปกลับทิ้งเราไปกลับสร้างปัญหากลับทำให้ปัญหามันมากขึ้นน่ะทั้งที่เป็นไพ่ The Moon เขาบอกว่ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราคาดหวังว่าจะกลับมาคุยกันกลับมาแก้ไขกลับมาให้โอกาสกันแต่เขาก็กลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Moon น่ะกลับกลายเป็นเขาทิ้งรอยเจ็บปวดความเสียใจทิ้งรอยน้ำตาไว้กับเราอะจนเหมือนกับแมวตัวนี้ที่เหมือนกับเห็นน้ำตาของคุณน่ะว่ามันน้ำตามันใหญ่มากเลยนะมันเป็นบ่อน้ำตาที่เหมือนกับความเจ็บปวดอันนี้มันจากเล็กๆน้อยๆเนี่ยกลายเป็นมากขึ้นมากขึ้นความเสียใจมากขึ้นมากขึ้นจนชาวราศีเมษไม่ไหวก็ตัดสินใจที่จะเดินจากไป พอเราหายไปชีวิตของเขาคือไพ่ The Moon เข้ามาลองหายไปดูซิ ลองไม่รับสายเขาดูซิลองปิดโทรศัพท์ดูซิลองหายไปชีวิตของเขาดูซิลองเลิกตามหาเขาดูซิ ไพ่กลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมา Wheel of the Year เข้ามาอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่สี่เหรียญน่ะ กลับกลายเป็นเขาที่เหมือนกับอยากจะวนเวียนกลับมาอยากจะย้อนเวลากลับคืนมาหาเรากลับเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year ใบนี้คือเหมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตา คุณเหมือนกับผู้หญิงคนนึงแม่มดที่เหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งความรักเป็นทั้งหัวใจเป็นทั้งหนังสือเป็นทั้งการเรียนรู้ของกันและกันเป็นทั้ง The Sun น่ะเป็นทั้งแหวนเพชรการดูแลการห่วงใยการรักษาอยากจะแต่งงานอยากสร้างครอบครัวอยากวางแผนชีวิตกันไว้กันมากมายเลย เพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year คือ Wheel Fortune เนี่ยคือไพ่กงล้อโชคชะตาที่ชาวราศีเมษเนี่ยคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับมารักกันอีกเรากลับมารักกันอีกเนี่ยมีเวลากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราคงอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายอย่างให้กับเขาดีขึ้นกว่าเดิมแต่เขาน่ะอยากจะทำแบบนั้นกับเราหรือเปล่าเขาอยากจะเป็นแบบนั้นกับเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาอย่างที่บอกไป พอตัดสินใจที่จะหายไปปุ๊บเนี่ย เขากลับรู้สึกเหมือนกับตามหาเราเขากลายเป็นรู้สึกเหมือนกับอยากจะพูดคุยอยากจะเข้าหาเราแต่เวลาทำร้ายเรา เวลาเราเจ็บปวดเราเสียใจเนี่ยเขากลับไม่คิด จนน้ำตาของเรามันเหมือนกับมันล้นออกมาจนน้ำตามันร้องไห้จนเหมือนกับมันไม่มีน้ำตาร้องไห้จนบางทีมันเสียใจจนเหมือนกับไม่หลงเหลือความเจ็บปวดอยู่ เพราะฉะนั้นพอเราตัดสินใจปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands เข้ามา ไพ่ Two of Wands ใบนี้แนะนำชาวราศีเมษในการบอกชาวราศีเมษท่านว่าสองไม้เท้าคุณถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณก็เหมือนกับโลกใบหนึ่งที่เขาตามหานั่นแหละคุณก็เหมือนโลกใบหนึ่งที่เขาอยากต้องการ ที่เขาอยากจะรักษาไว้อยู่ในมือเขานั่นแหละแต่เห็นไหมผมว่าโลกใบนี้มันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้น Two of Wands ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าหรือการทำนายดวงชะตาว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยดูตัวเล็กเหลือเกินเวลาคบกับเขาทำไมเราดูเหมือนกับ ไม่เหมือนกับโลกใบใหญ่อะเราสามารถให้ความสุขเขาได้ไม่เต็มที่พอ เราอาจจะเป็นโลกใบนึงที่เล็กเกินไปเราอาจจะดูตัวเล็กเกินไปสำหรับเขาอาจจะดูเหมือนกับโลกใบเล็กๆที่เขาอยากจะมีไว้หรือไม่มีเมื่อไหร่ก็ได้ เราอาจจะเหมือนกับดูคนความรักของเราดูเหมือนกับมันไม่ยิ่งใหญ่มันไม่พอโลกของเราไม่ยิ่งใหญ่พอสำหรับเขาที่เขาอยู่กับเรามีความสุขเนี่ยไพ่สองไม้เท้าใบนี้บอกว่าการปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยบางทีเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้นะ การหายไปจากชีวิตของเขาเนี่ยคือการที่เหมือนกับเราจะมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะ เพราะอัศวินถือไม้เท้าเข้ามาเดอะมูนเข้ามากับไพ่สองไม้เท้า คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าคนรักที่เขาจากคุณไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เดินจากคุณไปแล้วเขามีความสุขกว่า ก่อนตอนที่มีเราก็ได้หรือตอนที่อยู่กับเราก็ได้เพราะฉะนั้นพอคุณหายไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขารักคุณมากพอถ้าเขามองเห็นว่าคุณเป็นไพ่ Empress เข้ามาเนี่ยแน่นอนครับผมขอทำนายเลยว่าส่วนใหญ่จะกลับมาถ้าเลิกกันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีนะถ้าเพิ่งมีปัญหากันไปไม่เกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ยมีโอกาสที่คนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาเพราะนี่คือการทำนายดวงชะตาของคนรักของชาวราศีเมษนะครับไพ่6ถ้วยเข้ามาหรือว่า Six of Cups เห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงตัดสินใจที่จะเดินออกจากบ้านหลังนี้ เมื่อบ้านหลังนี้ไม่มีคนรักของเขาอยู่ เมื่อบ้านหลังนี้ไม่มีเขาอยู่เมื่อโลกที่ไม่มีเขาอยู่แล้วเนี่ยไพ่6ถ้วยไปถึงว่าเมื่อโลกที่ไม่มีเธอ คนชาวราศีเมษเองก็ไม่เหลือใครก็ไม่มีใครเช่นกันคุณเมษเองก็ไม่มีใครเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ขอเลือกเดินออกมาพอเราตัดสินใจที่เดินออกมาจากบ้านหลังนี้เดินออกมาจากโลกของกันและกันโลกที่ไม่มีกันและกันแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับมองหากันและกันว่าเราอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเราอยู่บ้านหลังเดิมหรือเปล่าเรายังคิดถึงกันหรือเปล่าเราจะกลับมาหากันหรือเปล่าซึ่งคำตอบพอคุณหายไปกลับกลายเป็นไพ่6ถ้วยอ่ะเขากลับมองหาคุณน่ะเขากลับคิดถึงคุณเขากลับถามว่าคุณอยู่ตรงนั้นไหมคุณยังอยากจะรักกันยังอยากจะมีกันอยู่หรือเปล่าได้ยินเสียงหัวใจกันด้วยกันและกันหรือเปล่า อยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเพราะโลกที่ไม่มีกันและกันและกันเนี่ยเหมือนกับโลกของคุณสองคนเนี่ยก็ต่างเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามา กับไพ่เป็นอัศวินถือไม้เท้าเข้ามา กลับกลายเป็นไพ่สี่เหรียญเข้ามา กลายเป็นโลกที่การสองคนสองคนเนี่ยไม่มีใครไม่มีกันและกันไม่มีสิ่งที่มีค่าเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคือไพ่10เหรียญเข้ามา Empress ชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลผมดูไปเนี่ยคือการที่คุณรักใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจอะรักใครสักคนหนึ่งมากๆรักมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำและคุณคบกับเขาด้วยความเข้าใจมาตลอดคุณทำดีมาตลอดคุณยอมเขาทุกอย่างคุณห่วงใยเขามากกว่าตัวเองด้วยซ้ำ คุณรักเขามากกว่าคุณรักตัวเองด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเวลาคือคำตอบทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดเลิกกันไปไม่เกิน1ปีผมขอทำนายเลยไม่ต้องไปดูหมอดวงแบบส่วนตัวหรอกนะ เขาจะกลับมาหาคุณครับแต่ถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน6เดือนถึง1ปีเนี่ย เขาอาจจะไม่กลับมานะครับเป็นไพ่6ดาบเข้ามาแล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่า The Moon กับไพ่ซิมถือไม้เท้าที่ไม่กลับมาก็อาจจะแค่ตอนนี้เพราะอะไรเพราะตอนนี้เขาอาจจะมีเส้นทางของเขาทางเดินของเขา เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่าเด็กถือไม้เท้าหรือว่า Page of Wands เข้ามา จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขากำลังจะมาเก็บของและเดินไปข้างหน้าเดินออกไปบนเส้นทางของเขาอะเห็นไหมครับว่าของก็ของของเขาไม้กวาดก็ไม้กวาดของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาเห็นไหมครับขาก็ขาของเขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่รักเขามากเป็นคนคนหนึ่งที่รักเขาทำได้เพียงแค่รักเขาเท่านั้นแหละแต่เราไม่สามารถไปดึงเขาได้หรอกเราไม่สามารถไปห้ามเขาไม่ให้ไปจากเราได้หรอก เพราะขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาชีวิตก็ชีวิตของเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปจากคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทิ้งคุณไปเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปบนเส้นทางของเขามากพอแล้วเนี่ยเขาออกผจญภัยออกไปบนโลกกว้างออกไปผจญภัยออกไปต่อสู้กับชีวิตของเขามากมายไปสร้างปัญหามากมายแล้วเนี่ย เขาต้องรู้อย่างแน่นอนเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนก็เพราะไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญน่ะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณก็เพราะว่าคุณหายไปเขาอยากจะกลับมาพูดคุยอยากจะกลับมาหาคุณกลับเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะ เลิกซ้อนสามเลิกเป็นส่วนเกินเลิกที่ต้องมานั่งเจ็บนั่งปวดนั่งเสียใจกว่าความรักที่เป็นแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลที่ผมดูไปสำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่ นะครับผมเริ่มต้นความรักใหม่เนี่ยไพ่ Empress เข้ามานะครับเด็กถือไม้เท้าอันนี้ผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษสำหรับคนโสดคนตัดสินใจจะ move on หรือว่าอกหักเกิน6เดือน1ปีแล้วไม่รอแล้ว ไพ่เด็กถือไม้เท้าในเมื่อเขามีขาของเขาเราเองก็มีขาของเราเราเองก็เป็นเด็กถือไม้เท้าเหมือนกันเราเองก็มีเส้นทางของเราเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยเป็นชาวราศีเมษเองเนี่ยคุณก็สามารถเดินทางไปต่อได้นะคุณก็สามารถเป็นไพ่6ถ้วยได้นะ เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นได้นะถ้าเกิดโลกใบนี้มันไม่มีกันและกันแล้วอะในเมื่อเขาเดินจากบ้านหลังนี้ไปก่อนในเมื่อเขาทิ้งเราไปก่อน เพราะฉะนั้นไพ่ Empress ใบนี้กับไพ่10เหรียญเขาบอกว่าความรักที่แท้จริงเนี่ย มันมีจริง นะครับขอให้คุณเชื่อแบบนั้นไว้แล้วไพ่ขึ้นมาว่า Empress เขาบอกคุณเป็นผู้หญิงคนนึงที่อ่อนโยนเป็นผู้หญิงคนนึงที่รักใครด้วยหัวใจอะรักใครแล้วเหมือนกับเมตตารักใครแล้วเหมือนกับทุ่มเททั้งหัวใจห่วงใยเขารักเขามากกว่ารักเราด้วยซ้ำเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนแคร์คนมากแคร์คนที่คุณรักมากอะพอคุณเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย มันจะเจอความรักที่เหมือนกับไพ่10เหรียญเข้ามานะครับ แล้วก็ไพ่4เหรียญเข้ามาคุณมีค่าถึงขั้นคนรักที่เขาทำร้ายคุณหรือเขาจากคุณไปหรือเขาทิ้งคุณไปเนี่ยมาเห็นคุณค่าคุณในภายหลังอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเห็นคุณค่าคุณในภายหลังแสดงว่าคุณมีค่ามากพอเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญใบนี้ว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับ การเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งความมั่นคงในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งความรักที่เหมือนกับเป็นครอบครัวกันจริงๆอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเดินจากคุณไปทิ้งคุณไปเนี่ยคุณต้องขอบคุณเขานะที่เขาเดินจากคุณไปเพราะถ้าเขาไม่จากคุณไปไม่ทิ้งคุณไปเนี่ยคุณอาจจะไม่เจอความรักที่เป็นครอบครัวความที่มั่นคงความที่มีความสุขที่แท้จริงก็ได้ เพราะฉะนั้นความรักที่มันจากคุณไปเนี่ยแสดงว่าเขาไม่รักคุณมากพอแสดงว่าเขาไม่ใช่ครอบครัวของคุณ ถ้าเขาไม่ทิ้งคุณไปเนี่ยวันนี้เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เจอความรักที่เขาเห็นคุณค่าคุณมีคนมากมายที่เขาเห็นคุณค่าคุณมีคนมากมายที่เขารอคอยคุณอยู่แต่ไพ่เด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups ไปเนี้ยบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปเด็กถือถ้วยคุณสามารถเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นความสุขสร้างสีสันสร้างความสุขในชีวิตของตัวเองขึ้นมาได้นะรู้ว่ามันไม่ดีรู้มันเจ็บปวดรู้มันพังรู้มันเหมือนกับ มันพังไปแล้วมันเจ็บไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องมานั่งให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเดินจากเราไปคนที่ทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้แบบนี้เหมือนเดอะมูนใบนี้ จนเราเดินออกมาจากชีวิตของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเดินออกมาแล้วเขาอยู่ได้ตามปกติเนี่ย เราก็อย่ากลับไปเลยเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษต่อนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Three of Cup ไพ่ Three of Cup ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยผมขอทำนายไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่กลับมาเข้าใจกันกลับมารักกันเพราะคุณมีค่ามากพอแต่ไพ่ขึ้นมาว่า Three of Cup เข้ามาไพ่3ถ้วยเนี่ยคุณเองก็อาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยอาจจะอยู่ได้ปกติก่อนเขาเองจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณไปก่อนเพราะฉะนั้นไพ่3ถ้วยใบนี้ว่าเขาอาจจะมีคนใหม่ เขาอาจจะเจอสิ่งที่มีความสุขมากกว่าคุณเขาอาจจะอยู่ได้ตามปกติโดยที่คุณหายไปจากชีวิตของเขาแล้วอะเพราะฉะนั้นเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยนั่นแสดงว่าไพ่3ถ้วยอะแสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่รักคุณแต่ไม่ได้รักคุณแบบจะเป็นครอบครัวหรือเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือจะเป็นเหมือนกับไพ่10เหรียญนะสร้างอนาคตวางแผนชีวิตกับคุณนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ไปต่อมาขึ้นมา Two of Wands นะครับไพ่2ไม้เท้าขึ้นมา2ชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น2ไม้เท้าไปนี้ว่าความห่างไกลตอนนี้มันอาจจะทำให้คุณ2คนเนี่ยกลับมารักกันกลับมาคิดถึงกันอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากไพ่ตรงนี้คุณ2คนยังมีความคิดถึงต่อกันอยู่นะเขาเองเนี่ยอาจจะคิดได้ทีหลัง เพราะฉะนั้นไพ่2ไม้เท้าใบนี้คือการที่เหมือนกับบอกคนรักของชาวราศีเมษว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณเขาจะกลับมาหาคุณหรือเขาจะนึกเสียดายคุณเนี่ยมาทีหลังอาจจะไม่ใช่วันนี้หรอกอาจจะไม่ใช่เดือนนี้อาจจะใช่ปีนี้หรอก แต่เขาต้องสักวันหนึ่งแหละใช้เวลานานแค่ไหนแค่นั้นเองแต่ถึงเวลานั้นเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาอาจจะลองหายไปจากชีวิตของเขาดูซิอาจจะเหมือนกับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ได้นะสำหรับชาวราศีเมษหลายท่านเลย เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นยังไงบ้างไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Queen ถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักเขาจริงเป็นคนที่ดีกับเขามาก เป็นคนที่มั่นคงจริงจังกับเขามากแล้วเขารู้นะว่าคุณเนี่ยถือกุญแจรอเขาอะถือกุญแจบ้านรอเขาถือกุญแจหัวใจรอเขาอยู่เขารู้นะว่าเขาได้หัวใจคุณไปแล้วเขารู้นะว่าเขาได้ความรักจากคุณไปแล้วเนี่ยเขาเลยคิดว่าเขาเป็นคนเดียวนะที่คุณเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นควีนถือเหรียญใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีคุณค่าตัวคุณเองอยู่แล้วอะคนรักของคุณจะมองคุณแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นทำตัวเองให้มีค่า นะครับ ถ้าคนนี้เขารักคุณจริงเขาจะกลับมานะครับถ้าเขาเห็นคุณมีค่าเขาจะกลับมาหาคุณแต่คุณเขารักของคุณเนี่ยเขาอยู่ได้ตามปกติเขาไม่กลับมาหาคุณแล้วคุณ move on เนี่ยไพ่ใบนี้คือควีนถือเหรียญเขาบอกว่าคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น มีความมั่นคงเจอความรักที่ดีเข้ามาเจอคุณค่าที่เหมาะสมกับคุณดีกว่านะครับ ถ้าคนรักของคุณเนี่ยจะมาเห็นค่าคุณทีหลังก็ต่อเมื่อคุณอยู่ได้แล้วก็ต่อเมื่อคุณเริ่มเหมือนกับเริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นมีความสุขเริ่มต้นชีวิตตัวเองได้ดีกว่าเดิมนั่นเองแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมษว่า uncertainty นะผม uncertainty นะครับผมไพ่ choose who will become นะครับ choose who you will become ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าการแนะนำนะครับเดือนเมษายนเป็นต้นไปเลยว่าอยากให้คุณเนี่ยเลือกในสิ่งที่คุณควรจะเป็น นะครับเลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นถ้าเราอยากจะเป็นคนรักที่มีคุณค่ากับใครนะครับอยากจะมีความสุขกับใครเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคุยกันเราอาจจะเหมือนกับให้โอกาสกันอีกครั้งนึงในการกลับมารักกันเหมือนเดิมถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน6เดือนถึง1ปีแต่ถ้าเกิดเราเจ็บปวดเสียใจมานานแสนนานแล้วเนี่ยรู้สึกเราตัวเล็กเหลือเกินเวลาอยู่กับเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเราเป็นโลกใบเล็กเหลือเกินที่เขาอยากจะอยู่ด้วยอ่ะไม่ใหญ่พอที่อยากให้เขาอยู่กับเราได้เนี่ยไพ่ขึ้นมาใบเนี้ย บอกว่าเราเลือกในสิ่งที่เรามีค่าดีกว่าบางทีการหายไปของเรามันอาจจะมีค่ามากกว่ามันอาจจะมีความสุขมากกว่ามันอาจจะเป็นของขวัญให้กับเขาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายชะตาของชาวราศีเมษว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณในวันที่มันสายเกินไป เขาอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะมีคุณเอาไว้นะแต่เหมือนกับคุณเองก็เป็นสิทธิ์เลือกเช่นกันคุณเองก็สามารถเลือกได้เช่นกันว่าคุณยังอยากจะกลับไปหาเขายังอยากจะรักเขาอยู่ไหมหรือ คุณอยากจะพอแค่นี้นะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ